สวัสดีทุกคนวันนี้ แม่โทมัสชวนทุกคนมาทำ น้ำพริก น้ำพริกเผา สไตล์แม่โทมัสเนี่ย พริกเราก็แช่ไว้นะ แช่ไว้หลายชั่วโมงอะ แล้วแม่โทมัสจะมาปั่นลงลงเนี่ย ปั่นเสร็จแล้วแม่โทมัสก็ <coughs> จะเอามาผัด ใส่หม้อ ทำน้ำพริกเผา สูตรสไตล์แม่โทมัส เดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนเอาเก็บไว้กินช่วงฤดูหนาวหน้าหิมะ แม่โทมัสก็จะเอาพริก ใส่ลงเนี่ย แม่โทมัสก็จะปั่น ใช้มือ แช่น้ำแล้ว แช่แล้วเดี๋ยวเรามาปั่นกันทุกคน ปั่นพริกกันก็มาปั่นพริก แม่โทมัสก็จะเติมน้ำทุกคน มันรู้สึกว่า มันแห้งมันจะไม่ปั่น เติมน้ำลงไป ปั่นรอบสอง เดี๋ยวเราตักใส่หม้อได้ประมาณนี้ทุกคน แม่โทมัสจะเทลงหม้อแล้วปั่นใหม่ อันนี้ปั่นที่สองนะ รอบที่สอง ก็แช่น้ำพริกแห้งทุกคน แม่โทมัสเอามาจากประเทศไทย เรามาปั่นกันอีก เราปั่นพริกแล้วเราก็ จะมาใส่หม้อนะทุกคน ที่แม่โทมัสปั่นไว้อะ แล้วแม่โทมัสก็จะไปผัดแล้วก็จะเติม เดี๋ยวมาดูกันแล้วแม่โทมัสก็วิธีเก็บแม่โทมัสก็จะเก็บ แม้ว่าใส่ขวดแก้ว น้องแบบแบ่งไว้กินทั้งปีอะไรเงี้ย ขั้นตอนแม่โทมัสก็จะเยอะสไตล์แม่โทมัสนะทุกคน ทำน้ำพริกเผา สูตรป้าน้อย แม่โทมัสเอามาจากป้าน้อย ปั่นเสร็จแล้วทุกคนก็ได้ประมาณนี้ คือ น้ำพริกเผาแม่โทมัสแต่เราต้องเอามาผัดนะทุกคน ผัด ปรุงอะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่ใครจะใส่กากหมู อะไรก็ใส่แต่แม่โทมัสไม่กินหมู ไม่กินของพวกนี้นะเนื้อสัตว์แม่แม่โทมัสจะลดหมูอะไรอย่างเงี้ยแม่โทมัสก็จะไม่ใส่ แม่โทมัสก็จะทำสูตรของแม่โทมัสอย่างเงี้ย เนี่ย น้ำพริกเผาปั่น ประมาณ ไม่รู้นะพริกประมาณกิโลหนึ่งนะทุกคน แช่น้ำแล้วก็เอามาปั่นเดี๋ยวแม่โทมัสจะทำ มาทำกับแม่โทมัสอ่ะ นี่เราก็จะทำผัด ผัดพริกอ่ะที่แม่โทมัสปั่น เติมน้ำมันลงไป นี่แม่โทมัสก็ผัดแล้วนะทุกคน พอดีก็ต้องใส่กะปิเนาะกะปิผัด ใส่มะขามน้ำมะขามเปียก ใส่กากหมูใส่รสดีใส่อะไรอย่างเงี้ย ใส่น้ำตาลแต่แม่โทมัสใส่เกลือใส่น้ำตาล ใส่แค่รสดีนะแม่โทมัสไม่ได้ใส่ไม่มีเครื่องอะไรมากกะปิแม่โทมัสไม่ใส่ แล้วก็น้ำมะขามเปียกแม่โทมัสไม่ใส่แม่โทมัสใส่แค่ น้ำตาลรสดีเกลือ แค่นี้ทุกคน สไตล์แม่โทมัส มีมันมีแค่นี้เราก็ใส่แค่นี้นะ อืม ตอนนี้เราก็ เคี่ยวนะ แม่โทมัสก็ได้แล้วนะทุกคนน้ำพริก ตอนแม่ทำแม่โทมัสทำแม่โทมัสไม่ได้อะไรเอามากรอก ใส่กระปุกนี้แม่โทมัสก็ได้กินได้นะทั้งปีอ่ะของแม่โทมัสนะ เนี่ย น้ำพริกเผา แม่โทมัส ต่างแดนนะเราทำเราก็ไม่มีเครื่องเขาให้ใส่กะปิแล้วก็หัวหอมผัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ว่าแม่โทมัส ไม่มีนะทุกคนแม่โทมัสก็ไม่ใส่ตรงนี้แม่ใส่แม่โทมัสใส่แค่ เกลือรสดีน้ำตาล แล้วก็มะขามเปียกหน่อยนึงน้ำมะขามเปียกกะปิไม่มีเราก็ไม่ใส่ นี่เหลือในหม้อแม่โทมัสเดี๋ยวแม่โทมัสก็ จะเอาลงในขวดอีกนะขวดกระปุก สำหรับเอาไว้กินของแม่อันนี้แม่โทมัสไว้กินทั้งปีนะทุกคน อันนี้แม่โทมัสใส่ซึ้ง พอแม่โทมัสเอาใส่ในขวดแล้วนะแม่โทมัสก็ใส่ซึ้งแล้วก็นึ่งอีกทีนะทุกคนพอเย็นแม่โทมัสก็มาตั้ง เพราะฉันจะทำเหมือนทำแยมนะเหมือนแม่แม่สามีพาเอาใส่นะขวด แล้วกรอกใส่ก็ใส่แยมถ้าเราทำขายเราก็ติดป้ายนะ ว่าน้ำพริกเผา แม่โทมัสอะไรประมาณนี้แต่แม่โทมัสไม่ทำขายนะทุกคนอันนี้แม่โทมัสทำให้กิน ช่วงฤดูหนาวเพราะว่าเรามีพริก แม่โทมัสคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรทำ น้ำพริกเผาสูตรสไตล์แม่โทมัสทำกินเองในต่างแดน ที่เราหาวัตถุทำได้ ก็อย่างเงี้ยทุกคนโอเคนะคะเจอกันคลิปหน้าของแม่โทมัสค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนที่รับชม